วันนี้นะครับทุกคนผมมาเล่น parkour ฟรีรันนิ่งนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมมาถึงที่เล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับผมเคยมาเล่นแล้วนะครับผม แต่ว่า มีน้องๆ เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์เข้ามากันเยอะนะครับ บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยทำท่าโน้นท่านี้ให้ดูนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะครับจะทำให้ดูทีเดียวหมดทุกท่าเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ครับ เราสามารถกระโดดจากตรงนี้นะครับ กระโดดจากตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ได้นะครับผมจากที่สูงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะกระโดดจริงๆนะครับ เราจะต้องมาวัดความไกลก่อนนะครับ โดยนับจากจุดที่เราจะกระโดดข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วก็นับไปจนถึงตรงที่เราจะกระโดดลงมาตรงนู้นนะครับ เริ่มเลยนะครับผม อันนี้นะครับก้าวที่หนึ่งนะครับสองนะครับสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบประมาณสิบเก้านะครับ ทุกคนจากข้างบนนะครับ แล้วก็ลงมาจุดที่เราจะกระโดดลงมาตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับทุกคนผมลองกระโดดนะครับ จากตรงนี้นะครับไปถึงตรงนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูตรงทางที่เราจะต้องวิ่งแล้วก็กระโดดจริงๆนะครับ ผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับผม แล้วก็น่าจะตัวนี้ผมน่าจะ ใช้เป็นท่าคลองขึ้นไปนะครับ ผม นี่ แล้วก็ลงไปตรงนี้นะครับ ผมปุ๊บ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขยับมาตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะ อาจจะกระโดดนะครับจำตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะครับ ผม เพื่อนว่าสูงไหมครับ ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าจากตรงนี้นะครับ สูงเยอะครับ ก็คือวิ่งจากตรงนี้นะครับ จุดสตาร์ทนะครับ สตาร์ทวิ่งมาเลยตืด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 ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาคลองตรงนี้นะครับ คลองตรงนี้แล้วผมก็จะท่าหมุนหมุนตัวลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะลงไปตรงนี้ เสร็จปุ๊บผมก็จะโดดตรงนู้น เห็นไหมครับ อย่างสูงนะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปติดกล้อง GoPro กัน นะฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมข้างล่างรับให้เพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้คือมาถ่ายให้ดูว่าข้างบนอ่ะมันสูงแค่ไหนนะครับ แล้วก็จริงๆนี่คือความสนุกของ ของท่านี้ก็คือ อ่าก็คือท่าที่กระโดดจากที่สูงนะครับ นี่คือความสนุกของท่านี้เลยนะครับผม โอเคครับ โอเคนะครับ สตาร์ทจากตรงนี้นะครับ เพื่อแล้วก็ปึ๊บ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 ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ผมแล้วก็จำลงไปนะครับ เมื่อกี้นะครับผมกระโดดจากที่สูงนะครับก็ประโยชน์ของท่านี้นะครับก็คือช่วยประหยัดเวลานะครับในการกระโดดนะครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติข้างล่างเนี่ย เกิดว่ามีสิ่งของที่อันตรายนะครับที่เราไม่สามารถที่จะลงไปได้นะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยยังสามารถกระโดดจากตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับผมถ้าเรามีความสามารถหรือว่าเราได้ฝึกท่านี้นะครับเรียกว่าท่ากระโดดจากที่สูง ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าเลซี่นะครับ ท่าเลซี่ก็คือท่าที่เรากระโดดข้ามเหล็กนะครับแต่ว่าจะใช้มือข้างหนึ่งจับไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ขาข้างหนึ่งเราจะสอดไปอย่างนี้นะครับอย่างนี้ครับ เป็นท่าที่กระโดดข้ามเหล็กนะครับโดยที่เราจะใช้มือข้างหนึ่งเนี่ยค้ำไว้นะครับแล้วก็ใช้ขาข้างหนึ่งสอดไว้นะครับแล้วก็จะเป็นต่อท่ากระโดดแคทนะครับแคทตรงนี้นะครับแล้วก็จะปีนขึ้นไปตรงโน้นนะครับแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปตรงโน้นครับ ต่อไปท่าโดดทรงตัวนะครับถ้าผมจะวิ่งมานะครับผมแล้วผมก็จะกระโดด ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บนะฮะ แล้วก็ เอ่อจะแคทขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วกระโดดลงมา วิ่ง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 มาตรงนี้นะฮะแล้วผมก็จะขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เทคตรงนี้ นี่ วิ่งมาปุ๊บเทคนี้ปุ๊บนะ แล้วขึ้น เอ้ยโอ้โหขึ้นยากว่ะ เอส อ๋อประมาณนี้นะฮะจากจ้ำตรงโน้นเห็นไหม กระโดดตรงโน้น นี่ฮะ ปุ๊บตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จำตรงนี้ นะฮะ ปุ๊บตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เสร็จปุ๊บผมก็จะโดดลงไปตรงนี้ โดดปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็จะลันวิ่งต่อ อย่างนี้ เชด ไปเลยไปดูกัน let's go